แล้วสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์วีระด้วยครับ
สวัสดีสวัสดีครับพี่ธีระชัยสวัสดีครับผมไม่เรียกรัฐมนตรีนะ <laughs> โอเคเอ่อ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 เรียกเรียกเรียกรัฐมนตรีดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกไม่เหมือนกับคุณณัฐพงศ์
ครับ
เอ่อเห็นเห็นผมผมอยากเริ่มอย่างนี้พี่ธีระชัยเอ่อว่าเอ่อขณะเนี้ย ในแง่ของการเข้าไปทำงานกับพรรคการเมือง เอ่อ พี่ธีระชัยต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอะไรด้วยไหมหรือว่าเอ่อไปเป็นทีมที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว
ต้องสมัครคือนี่ไอไอ ตอนผมเป็นรัฐมนตรีสมัยโน้นนะสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนั้นไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคทางโน้นเลยนะ
อ่าอ่าใช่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 
ตอนนี้ พอมาครั้งนี้นะก่อนที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยเดิมเนี่ยคือได้มีโอกาสไป
ครับ
คุยมีคนพาไปคุยกับกับกับท่านพลเอกประวิตรนะฮะ
ครับ
พอไปคุยผมก็แบบเสนอไอเดียใหญ่เลยนะเกี่ยวกับเรื่องนโยบายโน่นนโยบายนี้นะโดยเฉพาะนโยบายพลังงานอะไรเงี้ยตอนนั้นผมไปคนผมไปคนเดียว
เออ ครับครับ อืมอืม
แล้วก็มีมีคนอื่นไปด้วยแต่ว่าแต่ว่าผมไปคนเดียว
ครับ
พอเสนอไปเนี่ยอันนั้นคือเดือนมกราคมเลยนะ
โอ้
ท่านท่านท่านก็ท่านก็บอกเออเดี๋ยวอีกวันอีกอีกสักประมาณสี่ห้าวันเนี่ยท่านจะแถลงข่าวใหญ่
อืมอืมอืม
ให้ผมเขียนให้หน่อย
โอเค
ไอ้แนวแนวที่ผมไปไปไปเสนอเนี่ยท่านชอบ
ครับ
ผมบอกโอ้เข้าท่าเข้าท่าก็ก็ผมก็เตรียมไว้
โอเค ครับ
ทีนี้พอปรากฏว่าก่อนวัน ก่อนวันแถลงข่าวเนี่ยท่านท่านก็โทรก็ก็มีมีมีคนโทรมาบอกผมว่าเออเขาปรึกษากันแล้วเนี่ย เดิมนี่นึกว่าวันแถลงข่าวจะจะชวนให้ผมไปนั่งด้วย
ครับ
ถ้าขืนผมไปนั่งด้วยมันจะผิดกฎหมายเพราะว่ากลายเป็นคนนอกแล้วไปมีไปมีอิทธิพลต่อพรรค
อ๋อ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าเอ้ยนี่ผมต้องสมัครเข้าเป็นสมาชิก
โอ้
ไอ้ตอนนั้นผมยังผมยังไม่ได้ทำใจใช่ไหม อย่างนี้ก็ขอเบรกก่อนขอเบรกก่อนใช่ไหม ก็เลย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 รอไปพักหนึ่งหลังจากนั้นนี่ก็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 อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าก็มีไปไปคราวนี้ไปพร้อมกับหม่อมหลวงกรโกสิวัฒน์แล้วก็มีคุณหมอคุณหมอชูชัย
อ่า อ่า ครับ
ก็ไปไปก็ถามนโยบายเดิมที่เล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็บอกว่าต้องทำในเรื่องนโยบายพลังงานอย่างนี้นโยบายในเรื่องไอ้อะไรไอ้สุขภาพปฐมภูมิอย่างนี้ท่านก็ชอบใจอีกเอ้า
ครับ อืม ครับ
เออก็ผมก็เลยดูตอนนั้นมามาบอกเอ้ถ้าหากว่าท่านประกาศอะไรออกแนวนี้อย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
ก็ก็ผมก็คงสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคได้หลังจากนั้นก็ไปเจอท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม
งั้นงั้นผม ครับ ครับ
ก็ก็ย้ำกันในเรื่องไอ้เนี่ยแนวนโยบายที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชน
ครับ
พอดูแล้วผมก็เลยนึกว่าเอออันนี้คงสบายใจพอสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคก็เลยหลังจากนั้นก็ก็เลยก็เลยสมัครไป
อ่าฮะ อ่า
อืม
ผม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 เอ่อเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมถูกต้องไหมครับว่าเอ่อเอ่อเอ่อท่านรัฐมนตรีธีรชัยเนี่ย เอ่อสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าไม่ลงเอ่อสสบัญชีรายชื่อ เหมือนกับเอ่อบางคนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นทีมเศรษฐกิจด้วยกันอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกต้องมีผมกับหม่อมหลวงกรไม่ได้ลง
เออทำไมทำทำไมเราไม่ลงเต็มตัวถ้าถามอย่างนี้ดีกว่าเอาอันเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนโยบายของพรรคนะ
คือคือ ดี เอ็น เอ ผมเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะเป็นไทป์ที่จะไปนั่งทำงานในสภาแล้วขึ้นไปโต้
โอเค
วาทีอะไร มันไม่ใช่นิสัย
โอเคโอเค
อืม
ผมยังเห็นผมยังเห็นเอ่อช่วงที่เนี่ยช่วงเอ่อช่วงที่เขาหาเสียงกันเนี่ยผมยังเห็นเอ่อท่านรัฐมนตรีเดินทางไปเที่ยวเมืองจีนไปคุนหมิงไปต้าลี่ลี่เจียง เหมือนกับไม่ได้ดูว่าเออจะต้องมาทำงานแบบเต็มที่ทางการเมืองแบบนี้เลยยังงงๆอยู่เลยตอนนั้นสักสักสักสามอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมผมว่าถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่ไอ้คือไปเที่ยวเนี่ยนะโอ้โหมันตั้งมันตั้งโปรแกรมกันไว้ก่อนหน้าหลายเดือนแล้วแล้วก็
โอเคโอเคอืม
อยู่ดีๆมันโป๊ะเชะว่าทางจีนเขาเปิดเขาเปิดวีซ่าเราก็เลยรีบๆไปอ่ะ
เออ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 
อันนี้มัน มันมันเดินไปกับทางครอบครัวแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงไงเราเราเราจะไปขัดเขาก็ไม่ได้
ครับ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  โอเค
แต่ว่าผมเองก็พยายามเข้าไปช่วยนะแต่ผมมันไม่ใช่ท้ายที่จะไปขึ้นเวทีปราศัย
อืม เออ
อืม
พูดไม่เก่งแบบเนี้ยแบบแบบสไตล์ขึ้นปราศัยนี่พูดไม่เป็น
นั่นสิ โอเคโอเคแต่ถ้าเกิดคุยกันอย่างเงี้ยเราลั่นได้คราวนี้เอาคราวนี้ผมผมผมกลับมาที่ เอาเฉพาะเอาเฉพาะ เอาเฉพาะที่ผมคิดว่า เออเป็นประเด็นที่เอ่อคนจะได้ยินได้ฟังมาก เอ่อจากทางพรรค พลังประชารัฐก็คือ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ อันที่หนึ่ง ก็คือเรื่องเอ่อ อะไรล่ะสวัสดิการของผู้สูงอายุอ่ะที่ใช้เงินประมาณสี่แสนกว่าล้านอันนี้ท่านรัฐมนตรีธีรชัยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
คือนโยบายส่วนใหญ่เนี่ยที่เขายกร่างเนี่ยนะฮะมันก่อนผมเข้าไปเขาเขาทำกันมาพักใหญ่แล้ว
โอเคโอเค ครับ
แล้วพอผมเข้าไปผมก็พอไปรับทราบก็เอามันจบไปแล้วแต่แต่ในในแง่ของผมนะผมดูแล้วเนี่ย
อืมฮึอืม
เขาการที่เขาจะไปช่วยไอ้คนที่มันมันยังยืน เรียกว่าตั้งหลักยังไม่ค่อยได้เนี่ย
ครับ
ให้ยืนได้มั่นคงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินให้กับพวกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรเจ็ดเจ็ดร้อยบาท
อืม เจ็ดร้อยบาทใช่ใช่
หรือให้หรือให้กับคนสูงอายุเพราะว่าเขาก็เขาก็ช่วยในการสร้างชาติมานะแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องดูแลเขาเผื่อเขาจะปรับตัวแล้วก็เดินหน้าคือต้องทำให้พวกนี้เดินหน้าไปพร้อมกับคนอื่นเนี่ยได้
ครับ อือฮึ ครับ
ตรงนี้ผมว่าก็ก็เป็นก็เป็นนโยบายที่ผม พอพอพอฟังแล้วก็เห็นด้วยฮะ
ครับแต่แต่แต่ที่ผมดูตอนนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ นโยบายพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อเรื่องค่าไฟ เรื่องเอ่อค่าน้ำมัน เรื่องเอ่อโดยเฉพาะเมื่อวานท่านท่านท่านแถลงเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเรื่องก๊าซธรรมชาติกับเรื่อง แอล พี จี อันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของพรรคพลังประชารัฐผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยสรุปนิดนึงว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ยที่พรรคพลังประชารัฐ เออติติงรัฐบาลที่เกิดขึ้นและจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเน้นที่จุดไหนครับ
ในแง่ของการ แก้ไขปัญหาพลังงานซึ่งเวลานี้เนี่ยมันเป็น เรียกว่าปัจจัยใหญ่นะ
ครับ
สำหรับประชาชนที่กำลังต่อสู้กับไอ้อะไรค่าครองชีพเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราสามารถจะทำให้ราคาพลังงานมันถูกลงได้เนี่ยโอ้เงินมันจะเข้ากระเป๋าประชาชนทันทีเลยนะ
อือฮึ ครับ
แต่นี่วิธีการทำเนี่ยมันทำมันมันควักได้ควักได้จากสองกระเป๋ากระเป๋าขวากับกระเป๋าซ้าย
ครับ
กระเป๋าขวาเนี่ยมันคือเอาเงินรัฐบาลเนี่ยมา มาช่วยกระเป๋าซ้ายเนี่ยคือเอาเงินจากภาคเอกชนเนี่ยมาช่วย
ครับ ครับ
ทีนี้กระเป๋าขวาเนี่ยที่เอาเงินจากภาครัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดยการใช้งบประมาณก็ดีนะฮะรับหนี้เอาไว้แทนก็ดีนะหรือไม่ก็โดยการ อะไรฮะ ลดไอ้ภาษีสรรพสามิตอะไรต่างๆก็ดี
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ย ผลจริงๆเนี่ยมันคือการเพิ่มหนี้สาธารณะเพราะว่าเวลานี้เราขาดไอ้ตัวงบประมาณเราขาดดุลตลอดทุกปีนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเอาหนี้ของประชาชนในอนาคต มาใช้วันนี้
อืม
ก็คือเอาเงินประชาชนนั่นแหละในอนาคตเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาชั่วคราวในวันนี้ทำได้บ้างแต่ว่ามันไม่ยั่งยืนเพราะว่าทำไปแล้วเดี๋ยวประชาชนก็ต้องมามารับภาระ
ครับครับ
หรือไม่ก็อาจจะต้องโยนภาระไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำก็ทำระดับหนึ่งแล้วก็ทำเพียงเพียงแค่จำกัดเวลาแต่ส่วนที่จะต้องออกมาจากกระเป๋าซ้ายเนี่ยผมเชื่อเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะว่าไอ้โครงสร้างของธุรกิจพลังงานเนี่ยมันมันมันถึงเวลาต้องรื้อใหญ่มัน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 สะสมกันมานานและสะสมในทางที่ผิดผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะ
โอเค เอ่อ ครับท่านท่านรัฐมนตรีครับเอาเอาเอาอย่างนี้ไหมครับเอาโฟกัสลงมาทีละอันเลยดีกว่าเอ่ออย่างโครงสร้างราคาน้ำมันที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อะได้
จุดไหนที่ต้องปรับครับท่านรัฐมนตรีครับ
จุดแรกที่ต้องปรับนี่คือว่าเราเนี่ยไปโยงราคากับน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยของสิงคโปร์เนี่ยและเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ
ครับ
ทีนี้การโยงอย่างนี้เนี่ยแล้วไปบอกว่าเออไม่เป็นไรนะเออเดี๋ยวเราจะเปิดให้มีการแข่งขันเสรีมีการนำเข้าน้ำมันดีเซลน้ำมันสำเร็จรูปเบนซินจากสิงคโปร์เข้ามาไม่มีใครเอาเข้ามาหรอกครับเพราะว่ามันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่คุมกำลังการกลั่นอยู่
ครับ
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการกลั่นทั้งประเทศ
ตัวตัวเขาไม่เอาเข้ามา
ลองนึกดู ลองนึกดู ถ้าผมเอาเข้ามานะเขาแค่ลดลงไปให้ถูกกว่าของผมเนี่ยอีกนิดเดียวนี่นะฮะ
ครับ
สามเดือนผมก็เจ๊งเลยแล้วพอเจ๊งเรียบร้อยเสร็จเขาก็ค่อยกลับปรับไอ้ตัวราคากลับเข้าไปเท่าเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ยนะผมคิดว่าถึงเวลาหรือถึงเวลาเราประกาศอิสรภาพนะฮะ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยมันมีปัญหาอีกประการนึงคือสงครามยูเครนเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าไอ้ตัวกำลังการกลั่นน้ำมันทั่วโลกเนี่ยมัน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 พอดีพอดีกับการใช้เนี่ยมาตลอด
ครับ ครับ
จนกระทั่งยุโรปเนี่ยเขาเขาบอกเขาไม่ซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากรัสเซียมันกลายเป็นกำลังการกลั่นในโลกมันบอดไปมันเป็นไม้ไปเนี่ยในในในรัสเซียเนี่ยมันกำลังทำให้เกิดปัญหานะฮะ
อืม ครับ อืม
ไอ้ตัวเขาเรียกอัตรากำไรค่าการกลั่นเนี่ยมันกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นเป็น
ครับ อืม
อืม
พักๆเลย แล้วพอเราไปอิงราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ก็กลายเป็นทำให้คนไทยเนี่ยต้องไปจ่ายไอ้กำไรที่มันสูงขึ้นเนี่ยจากการที่ไอ้กำลังการกลั่นทั่วโลกมันขาดแคลนเนี่ยไปด้วย
ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะมันทั้งที่ไอ้ไอ้ไอ้ต้นทุนการกลั่นที่โรงกลั่นของศรีราชาของเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยับเลย ผมถึงเสนออย่างนี้ผมถึงว่าแนวที่จะทำให้มันยั่งยืนเนี่ยนะ
อืมฮึ
คือเราต้องบอกเลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยโรงกลั่นเนี่ยห้ามบวกกำไรจากเนื้อน้ำมันเนื้อน้ำมันเราเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะแปลงออกมาเป็นน้ำมันอื่นๆน้ำมันสำเร็จรูปได้ยังไง
ครับ
ก็ต้องขายออกไปท่านั้นโดยไม่เอากำไร
อืม
วิธีนี้คนก็จะได้เลิกกังวลว่าเอ๊ะราคาน้ำมันตลาดโลกมันลดลงมาแล้วทำไมราคาไทยยังไม่ลดอันนี้
ครับครับ
แต่ว่าให้เขามีกำไรเนี่ยแต่กำไรเฉพาะจากอัตราค่าการกลั่นแล้วรัฐกำหนดแม็กซิมัมไว้ว่าอัตราค่าการกลั่นเนี่ยนะฮะของศรีราชาเราดูแล้วเนี่ย
อืม โอเค
พอเหมาะพอควรเหมาะสมกับการลงทุนเนี่ยไม่เกินลิตรละเท่าไหร่กำหนดเป๊ะไปเลยแล้วก็อาจจะมีการทบทวนกันทุกสามเดือนหกเดือนเขาว่ากันไปวิธีนี้
อือฮึ อ่าเดี๋ยว
เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
โอเคคราวนี้ผมผมผมจะสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับว่า สิ่งที่เอ่อท่านรัฐมนตรีเสนอในการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันก็คือ ตัวเริ่มต้นก็คือ ราคาหน้าโรงกลั่น ที่ใช้เป็นตัวอ้างอิงเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นเอ่อต้นทุนบวกกับเอ่อค่าการกลั่นที่แน่นอนแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนทุกสี่เดือนสามเดือนแล้วก็ว่ากันไปแล้วอย่างนี้จบเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วอย่างนี้ผมว่าจบเลยสวยด้วยแล้วก็ยั่งยืนใช้สูตรนี้ไปได้ตลอด
ครับ คราวนี้ที่ที่เขาพูดกันในแง่ว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของอะไรสมัยที่คุณชาติชาย ไปชวนคนที่มาลงทุนสร้างโรงกลั่นเพราะเรามีกำลังการกลั่นไม่พอกับที่เราที่เราใช้น้ำมันสำเร็จรูปในประเทศแล้วเลยใช้ไอ้ราคาอ้างอิงของตลาดสิงคโปร์สำหรับสำหรับราคาน้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลอันไอ้น้ำมันเบนซินอะไร อันนี้ถ้ามันมันมันก็ผ่านมาหลายปีเนี่ยทำไมเขายกเลิกไม่ได้ครับท่านรัฐมนตรีครับ
ผมเข้าใจว่าเขาคิดอยู่ในใจว่าไม่ต้องยกเลิกหรอกเปิดให้มันมีการแข่งขันนำเข้าเสรีเนี่ยนะฮะ
อ่า
มันตลาดมันจะ take care เอง
อ่าอ่าอ่า
ทางโฆษกในกระทรวงพลังงานเคยอธิบายผมฟังอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ผมก็เถียง ใครมันจะเอาเข้ามาในเมื่อมันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยนะจะโดยบังเอิญฟลุกหรือจะโดยรัฐบาลตั้งใจหรือยังไงก็ไม่รู้เวลาที่เขา
ครับ ครับ
control ไอ้กำลังการกลั่นเนี่ยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหอย่างนี้ใครจะเอาเงินใครจะเอาไอ้น้ำมันสำเร็จรูปเข้ามาไม่มีใครหรอก
เออ หมายหมายความเราเรากำลังพูดถึงบริษัทปตทซึ่งเป็นเจ้าของโรงกลั่นหรือเป็นผู้ถือหุ้นในโรงกลั่นไทยออยล์ถือผู้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ผมผมได้ข้อมูลมาจากแบบแบบรายงานห้าสิบหกขีดหนึ่ง
ครับ อ่าถ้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 าคืออันนี้คือข้อเสนอทำไม่ได้ไม่ได้ยังไงอีกอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปเราจะผลักดันเรื่องนี้ว่างั้นเถอะผมจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็พูดว่าอันนี้เป็นข้อเสนอส่วนตัวผมนะฮะส่วนพรรคจะเอาหรือไม่เดี๋ยวค่อยดูกัน
มันมันมีอีกอันนึงที่ผมสงสัยเพราะผมฟังที่ท่านรัฐมนตรีพูดบ่อยๆรวมเนี่ยคือมันจะมีอันนึงคล้ายๆบอกว่าอันนี้มันเป็นราคาทิพย์ คือราคาที่มันจินตนาการลอยอยู่ในอากาศอันนึงที่เรื่องราคาอ้างอิงนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือว่า ในการคำนวณราคาหน้าโรงกลั่นนะมันมีการบวกค่าขนส่ง กับไอ้เรื่องการสูญเสียระหว่างทางมาเพิ่ม ให้ตัดออกอันนี้ใช่ด้วยไหมครับ
ก็นี่เลยถ้าหากว่าเราบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้โรงกลั่นในไทยเนี่ยจะบวกได้เฉพาะแค่ค่าการกลั่นซึ่งรัฐบาลกำหนดเพดาน
อย่างเดียว อืมอืมอืม
ไอ้พวกราคาที่พวกนี้หายหมดเลย
อ่าโอเค
อืม
ซึ่งมันจะทำให้มันถูกลงสมมติว่าสมมติว่าณปัจจุบันสมมตินะครับเราดูในตารางนี่สมมติว่าราคาน้ำมันเบนซินหน้าโรงกลั่นสมมติว่าลิตรลิตรละยี่สิบสองบาทสมมตินะครับเอาเอาเอาผมไม่ได้ไปดูตัวเลขปัจจุบันนะครับสักสักยี่สิบบาทยี่สิบสองบาทเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนสูตรเนี่ยมันจะเหลือสักเท่าไหร่ครับไอ้ราคาหน้าโรงกลั่นหรือราคาที่เป็นจุดตั้งต้นที่มันจะไปเป็นอย่างอื่นต่อนะครับ
ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าไอ้ที่มันจะตัดออกไปก็คือไอ้ราคาค่าเรือค่าขนส่งค่าประกันค่าอะไรพวกนี้มันจะหลุดออกไปเลย
ครับ ไอ้พวกนี้มันสักลิตรละเท่าไหร่ครับท่านรัฐมนตรีครับเคยคำนวณไหมครับ
ผมผมว่ามัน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 ไม่ประมาณไม่ถึงบาทนะ
ไม่ถึงบาทนะครับ
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะเออครับครับ
เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสูตรเนี่ยเอามาใช้วิธีการอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าเนี่ยสามารถลดลงไปได้ประมาณสักลิตรละแปดสิบตังค์บาทหนึ่งอย่างนี้พอพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
น่าจะน่าจะประมาณนั้นครับ
แต่ตัวอื่นไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรกันมากใช่ไหมครับพูดถึง
คืออย่างนี้เราต้องยอมรับนะว่าถ้าหากว่าไอ้ ราคาตลาดโลกมันแพงแล้วเราจะให้คนไทยใช้ถูกเนี่ย
ครับ
<laughs> ก็คือเราก็ต้องไม่เก็บภาษีสรรพสามิตเอ่ยไม่
อ่าใช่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 
ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันมันก็มันก็จะมันก็จะไม่ไหวอ่ะไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าถ้าจะไม่เก็บภาษีสรรพสามิตอะไรยังไงก็ทำแค่น้อยๆทำแค่ชั่วคราวอย่างนี้พอได้
ครับครับ เอออย่ามากไม่ใช่ลิตรละห้าบาทแบบนี้อะไรอย่างงี้
ถูกต้องถูกต้องครับ
โอเคคราวนี้เรื่องน้ำมันเคลียร์ละคราวนี้ผมกลับมาอีกอันเมื่อวานเนี่ยผมฟังท่านท่านรัฐมนตรีแถลงร่วมกับท่านท่านอะไรคุณ
อุตมะ
หม่อมหม่อมกรกสิวัฒน์เนี่ย
ผม
เรื่อง เรื่องก๊าซหุงต้มเรื่อง แอล พี จี ใช่ไหมครับที่เป็นเป็นหัวใจสำคัญเมื่อวานที่แถลงเนี่ยประเด็นสรุปยังไงครับ
คือนี่ไอ้ก๊าซหุงต้มเนี่ยนะ
ครับ
ที่ประชาชนใช้เนี่ยครัวเรือนใช้เนี่ย
ครับ
มันพอๆมันมันมันไอ้ไอ้ไอ้ตัวก๊าซที่ผลิตจากก๊าซอ่าวไทยเนี่ยนะมัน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 มากกว่าไอ้ก๊าซที่ประชาชนใช้
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก๊าซในเมืองไทยเนี่ยนะฮะก๊าซหุงต้มที่ผลิตเนี่ย
ครับ
ถูกสุดคือก๊าซที่หุงต้มที่ผลิตจากก๊าซอ่าวไทยนี่ถูกสุดเลย
อือฮึ
อันดับสองบันไดขั้นต่อมานี่คือก๊าซหุงต้มเนี่ยซึ่งได้เป็น by-product เหมือนกับเป็นของแถมเนี่ยมาจากการกลั่นน้ำมันเอาน้ำมันดิบเข้ามาแล้วมากลั่นที่โรงกลั่นที่ศรีราชามันก็ได้ของแถมออกมาแล้วอันแพงที่สุดเลยคือก๊าซที่เอาเข้ามาเนี่ยแบบเป็นก๊าซที่ทำเป็นก๊าซหุงต้มเนี่ยจากต่างประเทศเช่นจากซาอุดิอาระเบียอะไรเงี้ยส่งเรือมาอันนั้นแพงสุดเลย
ใช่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  ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ตอนนี้ไอ้ก๊าซหุงต้มเนี่ยมันมีปัญหาสองอย่างอย่างที่หนึ่งนี่คือว่าสมัยรัฐบาล อ่าไอ้ สมชายนะฮะคุณคุณสมชายเนี่ย
ครับ
แกไปไปไปเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่ไอ้ครัวเรือนเนี่ยยืนหัวแถว
อืม
มีสิทธิ์ใช้ก๊าซราคาถูกก่อนคนอื่นเนี่ยนะฮะ รัฐบาลท่านสมชายท่านไปบอกว่าให้ปิโตรเคมีได้มีสิทธิ์ใช้เท่ากัน
อืม
อ่าไอ้ไอ้เนี่ยจริงๆแล้วชงขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณสมัครนะแต่ปรากฏว่าพอไปออกไอ้ตัวกติกาแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าเนื่องจากไอ้ไอ้ไอ้ท่อมันวิ่งเข้าไปที่ที่ที่ไอ้ไอ้ไอ้ปิโตรเคมีในโดยตรง
ครับ ครับใช่
แต่ก็มีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่เขามีบริษัทลูกแล้วทำปิโตรเคมีเขาเอาไปใช้เลย
อืม
กลายเป็นบริษัทปิโตรเคมีของกลุ่มนี้นะมันมายืนอยู่ข้างหน้าประชาชนมาแซง หัวคิวมาอยู่หน้าหัวคิว ประชาชนก็เลยต้องไปใช้ราคาที่มันแพงขึ้นนะอันนั้นอันนี้เป็นปัญหาที่หนึ่งแล้วควรจะต้องมีการแก้ไขกันว่า
เดี๋ยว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 ผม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 ถามเพื่อความแน่ใจนะครับ ราคา แอล พี จี ที่ บริษัท ที่ทำธุรกิจปิโตรเคมี เอ่อซึ่งเป็นเครือของบริษัทปตทเนี่ยซื้อ แอล พี จี ในราคาที่ต่ำกว่า แอล พี จี ที่เราซื้อกันเหรอครับ
ถูกต้องกลายเป็นว่าอย่างนี้หมอกรเขาใช้คำว่าซื้อไม่สักแต่ว่าซื้อในราคาเศษฟืน
อืมอืมเดี๋ยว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 เอาเอาเอาคือผมผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเออ เราเอาก๊าซธรรมชาติขึ้นมาจากอ่าวไทย พอขึ้นมาแล้วมันผ่านโรงแยกแก๊ส ในโรงแยกแก๊สเนี่ยถ้าจะมันก็จะมีของที่มันเอ่อเป็นของที่จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงก็คือมีเทน ส่วนในที่มันจะไปทำอะไรต่อได้ก็มีโพเพนกับบิวเทนแล้วก็อีเทนอันนั้นจะไปปิโตรเคมี ราคาที่ ที่เราซื้อ แอล พี จี เอ่อชาวบ้านที่ซื้อ แอล พี จี นะครับพร้อมกับโรงโรงงานปิโตรเคมีที่ซื้อไปด้วยเนี่ย ของเราซื้อแพงกว่าเหรอครับท่านรัฐมนตรีครับ
คือปิโตรเคมีเขามีเขามีสิทธิ์ใช้ก่อนเขาก็จะใช้จนหมดเลย แล้วก็กลายเป็นว่าของที่เหลือที่ ทางครัวเรือนจะใช้เนี่ยนะฮะก็ต้องไปเอาไอ้ราคานำเข้าอื่นๆเนี่ยเข้ามาผสมเข้ามาเบลน
โอ้
อืม
แต่ว่าแต่แต่แต่เราไม่รู้ว่าราคาใครซื้อแพงซื้อถูกกับกันใช่ไหมครับหรือหรือเรารู้ครับอันนี้
เรารู้แต่ผมจำตัวเลขไม่ได้เพราะว่าผมผมไม่ได้ถามรายละเอียดแต่
โอ้ครับ คราวนี้ คราวนี้มัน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 มีการอ้างอิงใช่ไหมครับว่าราคาของ แอล พี จี ในบ้านเรามันมีระบบอ้างอิงเอ่อที่ว่าจะต้องไปอ้างอิงกับซาอุดิอาระเบียอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับที่มันเป็นปัญหา
อ่ะอันนั้นเป็นปัญหาที่สองคือปัญหาแรกเลยเนี่ยคือการการลัดคิวเอาเอาปิโตรเคมีเนี่ยเข้ามาเข้ามายืนลัดคิว
โอเคโอเค อ่ารับไปก่อนรับไปก่อนพูดง่ายๆว่าเขามันมันมันไปทางท่อก็ไปต่อเลยไม่ต้องไม่ต้องมาอยู่ในคลังบรรจุก๊าซอะไรประมาณนั้น
ตามหลักเนี่ยนะฮะ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
อ่า ตามหลักเนี่ยนะฮะถ้าผมเนี่ยเป็นคนมีอำนาจเนี่ยผมก็จะบอกเลยบอกว่าปิโตรเคมีเนี่ยนะที่คุณใช้เนี่ยนะคุณจะต้องใช้เทียบกับ สมมติถ้ามีการนำเข้า แอล พี แอล เอ็น จี จากต่างประเทศแล้วมามาแยกในเมืองไทย
อ่าฮะ
เนี่ยแล้วต้นทุนออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะคุณจะต้องจ่าย
คุณต้องซื้อราคานั้น
ราคานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้โรงแยกก๊าซขายให้กับปิโตรเคมีก็ต้องกำไรเยอะแล้วก็
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนที่ขายให้ประชาชนก็จะยิ่งถูกลงไปอย่างเงี้ยผมจะต้อง
อ่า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 
เพราะว่าอะไรฮะคู่แข่งเขาเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มซีเมนต์ไทยอะไรก็ดีเขาก็นำเข้าจากต่างประเทศ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแก้ต้องแก้เรื่องเรื่องลำดับของการใช้ก่อนใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ก่อนอันอันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันนี้อันที่สองเนี่ยปัญหามันมาเกิดสมัยท่าน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละ
ครับครับครับ
ปรากฏว่าไปไปเอาไอ้ไอ้สูตรเดียวกันกับไอ้น้ำมันเนี่ยนะฮะว่าเออน้ำมันเนี่ยเราอ้างอิงราคาหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์ใช่ไหม
เออ ครับ
ก๊าซหุงต้มเนี่ยก็ไปอ้างอิงไอ้โน่นเลยไอ้ราคาตลาดที่เมืองรัสลาทูน่าเนี่ยที่ซาอุดิอาระเบีย
ครับ อืมอืมอืม
นี่ไอ้นี่เขาไปเปลี่ยนกติกาเดิมนะคือเดิมเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก่อนหน้านั้นมาเรียกว่า หลายๆรัฐบาลอยู่นะมาจนถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขากำหนดเพดานไว้สามร้อยสามสิบสามดอลลาร์ต่อตัน
ครับ อ่าใช่ใช่
สำหรับครัวเรือนนะสำหรับครัวเรือน
ครับ ครับ
อ่าพอเขารู้ว่าไอ้ก๊าซนี่มันมาจากมาจากอ่าวไทยเนี่ยมันก็ต้องให้ครัวเรือนใช้อย่าแพงเกินไป
อ่าอ่าอ่า
ท่านท่านรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ไปยกเลิกอย่างเงี้ยเพดาน
ยกเลิกไอ้สามร้อยสามสิบสามเหรียญต่อตันที่เป็นราคาอ้างอิงในการกำหนดราคา
แล้ว
แอล พี จี เนาะ
นั่นแหละเสร็จแล้วเขาไปบอกว่าต่อไปนี้นะฮะโน่นเลยไอ้สูตรของของประชาชนเนี่ยต้องไปเอาไอ้ไอ้ก๊าซไอ้ราคาก๊าซไอ้ไอ้นำเข้าเนี่ยมามามา blend มาคำนวณถ่วงน้ำหนักอะไรก็ว่าไป
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันเลยทำให้ราคาก๊าซต่อถังเนี่ยของประชาชนนี่วิ่งปรุดขึ้นไป
อ่า
พอวิ่งปรุดขึ้นไปราคาขายปลีกวิ่งปรุดขึ้นไปเนี่ยท่าน พลเอกประยุทธ์แทนที่จะถอยหลัง ไอ้สิ่งที่กับ ผิดกลับมาทำให้มันถูกต้องเนี่ยโดยการเอาไอ้เพดานกลับมาใช้อีกต่อให้จะกลับมาใช้แต่ว่าฐานนักศึกษาบอกมาต่ำไปจะขยับไปเป็นสี่ร้อยห้าร้อยอะไรเขาว่าไปเนี่ยนะ
เออจากสามร้อยสามสามจะเป็นสี่ร้อยจะเป็นห้าร้อยก็ได้มันก็ยังถูกกว่าที่ไปอ้างอิงที่ที่ซาอุดิอาระเบียประมาณนั้น
ยังยังคุย ยังคุยกันได้ยังคุยกันได้แต่ว่าปรากฏว่าเขาใช้อย่างนี้ฮะก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอางี้ดีกว่าไปเก็บเงินจากคนใช้น้ำมันเนี่ยเอามาเข้าไอ้กองทุนน้ำมัน
ใช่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 
แล้วก็เอาไอ้เงินตรงเนี้ยเอามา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 ช่วยให้กับไอ้ไอ้คนใช้ก๊าซมันก็กลายเป็นเก็บพี่มาช่วยน้องอ่ะโอ้โห
อ่าใช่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 ผมผมผมให้ตัวเลขท่านรัฐมนตรีนิดนึง
แล้วแต่ระหว่างนี้ ไอ้ตัวบริษัทบริษัทผูกขาดมันก็กำไร
เอ่อเฉพาะการชดเชย L เฉพาะการชดเชย แอล พี จี ตอนนี้ รัฐบาลใช้กองทุนชดเชยอยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้าน ไอ้นี่คือที่มาของมันใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ต้อง ถูกต้องแล้วแล้วถ้าหากว่าเราบอกว่าเราไม่เก็บเอ่อเนี่ยนะเราเราลดราคาน้ำมันโดยเราไม่เก็บไอ้เงินเข้าไอ้ไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปช่วย ช่วยไอ้ไอ้ไอ้ราคาก๊าซอ่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็คือจุดที่จะต้องแก้สองจุดใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับอันหนึ่งคือเรื่องการจัดคิว เรื่องของการใช้ แอล พี จี ของภาคปิโตรเคมีกับภาคครัวเรือน
ครับ
ให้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 มันให้มันพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดจะต้องจ่ายแพงก็ต้องเอ่อไอ้พวกกลุ่มปิโตรเคมีซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยก็ควรจะจ่ายแพง จ่ายแพงก่อนแล้วที่เหลือมาชดเชยให้กับประชาชนที่จะใช้
ถูกต้อง
แอลพีจีในราคาที่ถูกลงผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่า
อีกอืม
ประชาชนก็เป็นเจ้าของทรัพยากรไอ้ก๊าซจากอ่าวไทย
ครับครับใช่ครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือจุดที่ท่านพูดว่าให้เปลี่ยนระบบการอ้างอิงราคา แอล พี จี ที่ซาอุดิอาระเบียมาเป็นระบบกำหนดเพดานเอาของเอาเอาเป็นกำหนดระบบเอ่อมาเป็นระบบกำหนดเพดานแต่ว่ามีการตั้งราคาให้มันเหมาะสมใหม่อันนี้ผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ทบทวนอย่างว่าทบทวนทุกสามเดือนหกเดือนเนี่ยคุยกันได้ว่าเท่าไหร่เนี่ยมันถึงจะพอเหมาะ
อ่าอ่าอ่าคราวนี้ก็เหลืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องค่าไฟฟ้าผมไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ ท่านรัฐมนตรีได้เสนอเรื่องเกี่ยวกับค่าไฟฟ้ายังไงไหมครับ
คือไอ้เรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะว่าไอ้ไอ้ตัว
ครับ
ไอ้ไอ้ก๊าซเนี่ยนะฮะที่ที่ผลิตจากอ่าวไทยเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วจะเอาไปใช้อะไรยังไงเนี่ย
เออ
ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะต้องต้องต้องมาตั้งหลักกันก่อนว่าควรจะบริหารจัดการยังไง
โอเค อืมฮึอืมฮึ
ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ก๊าซที่ ผลิตจากอ่าวไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนใช้สิทธิ์ซื้อเนี่ย พูดง่ายๆอันนี้คงพูดชื่อคงคงไม่ได้ทำให้เขาเสียหายคือบริษัท
พูดไปเถอะพูดไปเถอะไม่ต้องไปกลัวพูดไปเถอะ
ต่อ คือบริษัทปตทซึ่งอันนี้
เขาเขาไม่เขาไม่มายุ่งกับท่านรัฐมนตรีหรอกครับพูดไปเถอะไม่ต้องห่วงครับ
เขาเขาเขาก็ เป็นเป็นคนใช้สิทธิ์อันนี้ตั้งแต่ก่อนแปรรูป ตอนนี้ถามผมนะว่าในการแปรรูปเนี่ยไอ้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะในในขณะแปรรูปปี
อ่า ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
ผมต้องเอาสิทธิ์อันนี้ออกแล้วผมต้องไปตั้งองค์กรก๊าซต่างหาก
อ่า
อืม
เพราะไอ้สิทธิ์ในการบริหาร
หมายความว่าสิทธิ์ในการรับซื้อที่ปากหลุมอย่างนี้ปัจจุบันนี้ยังเป็นของปตทอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ถูกต้องเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงว่าเนี่ยถึงเวลาที่เราต้องปรับตรงนี้ใหม่ละแล้วก็
อ่า อืม
เราตั้งองค์กรก๊าซขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ
ครับ
เรียกว่าเป็นผู้มีสิทธิ์รับซื้อแต่ผู้เดียว
อ่าโอเค
นะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นทรัพยากรของประเทศเพราะฉะนั้นสิทธิในการซื้อเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ของประชาชน
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นก๊าซจากอ่าวไทยหรือจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีการทำจอยเวนเจอร์อะไรเงี้ยเนี่ยผมว่าต้องต้องปรับใหม่
อ่าฮะ เพราะทำในนามรัฐบาลเพราะฉะนั้นเพราะทำในนามรัฐบาลแม้ว่ารัฐวิสาหกิจจะเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดมีคนอื่นเข้ามามีส่วนด้วยพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถูกต้องเพราะว่าเขาแปรรูปไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งรัฐวิสาหกิจใหม่เนี่ยที่ที่รัฐเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประชาชนเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับครับ ครับ
แล้วตรงนี้พอเขาเป็นคนรับซื้อเอ่อเอ่อแต่ผู้เดียวแล้วยังต้องเป็นคนนี่ด้วยฮะไอ้พวกสัมปทานที่กำลังจะหมดอายุอะไรต่างๆ ต้องเอามาให้เขาเป็นคนดูดูแลบริหารคนเดียวเลย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะไอ้ก๊าซที่เขาเอ่อเอ่อเอามาใช้เนี่ยมันต้องเวลาขายเขาต้องขายเป็นบันได
อ่า
เช่นนะฮะคือบันไดเนี่ยคือราคาต่ำสุดเนี่ยนะฮะเอาไปใช้สำหรับการผลิตไฟฟ้าให้ประชาชนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
ในเรื่องการผลิตไอ้ก๊าซหุงต้ม ถ้าหากว่าเหลือเอาค่อยไปเป็นปิโตรเคมีอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าผมยังนึกอยู่นะ
ครับ
สำหรับโรงไฟฟ้าเอกชนที่ใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
คุณไปอยู่คุณไปอยู่บันไดขั้นสูงสุด
คือคุณต้องรับซื้อในราคาที่แพงขึ้นว่างั้นเถอะ
แพงขึ้นหรือไม่ถ้าหากไม่มันไม่เหลือให้คุณคุณก็ต้องไปนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศ
ไปนำเข้าก๊าซมาจัดการเองโอเค
มา มาจัดการเองคืออันนี้เป็นเรื่องที่คุณเนี่ยจะต้องบริหารคือพูดง่ายๆเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราบอกให้ทางเอกชนเนี่ยเข้ามาแล้วมาแข่งขันกับรัฐในการที่จะ ผลิตไฟฟ้าเอาแล้วมามาแย่งใช้ก๊าซจากอ่าวไทยด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม
ปาโถไอ้อย่างนี้ผมว่าไม่ถูกถ้าเราจะให้เอกชนเนี่ยนะฮะแสดงพลังแสดงโชว์ฟอร์มฝีมือแล้วคุณก็จะต้องแสดงว่าคุณสามารถเก่งกาจแค่ไหนก็ต้องไปหาแหล่งก๊าซมาเอง
อืม อืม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 
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดก๊าซมัน
อืม
ประชาชนใช้แล้ว ปิโตรเคมีใช้แล้วยังเหลือเอาละโอเคค่อยให้ไปไปที่เอกชน
อ่า
จะที่จะผลิตไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้น
โอ้ทั้งทั้งหมดที่ท่านรัฐมนตรีนำเสนอในเรื่องที่เป็นกลุ่มนโยบายพลังงานเนี่ย พูดง่ายๆว่า ถ้าทำนี่มันพลิกเลยนะครับไปคนละทางคนละแบบกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ
มันลื้อใหญ่ มันลื้อใหญ่ ครับ
อืม เออคุณณัฐพงศ์มีอะไรจะถามท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมไหมครับสำหรับผมเนี่ยผมเคลียร์ประเด็นที่ผมอยากคุยกับท่านรัฐมนตรีหมดแล้วครับคุณคุณณัฐพงศ์ครับ
ครับถ้างั้นผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีเพิ่มถ้าถ้าดูอย่างนี้ของพลังประชารัฐก็คือว่าถ้าดูจากนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนี่ก็คือค่อยเป็นค่อยไปตามที่ที่ที่มีการ เปิดเผยนโยบายออกมาใช่ไหมว่าจะต้องราคานั้นราคานี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าถ้าถามผมเนี่ยในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของการทำนโยบายเนี่ย มันจะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยให้เวลาไอ้ภาคเอกชนเขาปรับ ให้เขารู้ทิศทางนะฮะ
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยให้ประชาชนเห็นเลยว่าการเดินไปทางนี้เนี่ยนะมันจะทำให้ ภาคเอกชนเนี่ยเขามีกำไรพออยู่ได้
อืม
แต่ว่าไม่โอเวอร์แล้วก็
อืม
อืม
ผลประโยชน์ที่มันจะเกิดต่อประชาชนเนี่ยมันจะยั่งยืนมันจะเป็นการปรับโครงสร้างที่ทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมด้านการดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศก็กลับมามีความอะไรมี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 โอกาสดึงดูดได้เหมือนเดิม
อืม
ไอ้ตรงนี้นะฮะถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงแล้วก็ให้เวลาเขาหายใจบ้างเนี่ยนะแต่มันจะต้องเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อืม
อืมอืมอืมนอกเหนือจาก
ท่านรัฐมนตรีครับผมกลับมาเรื่องสถานการณ์การเมืองนิดหนึ่งตอนท้ายนะครับ จากมุมที่ท่านดูอยู่ขณะนี้เนี่ย เอ่อ หลังการเลือกตั้งเนี่ย กลุ่มการเมืองที่คนละขั้วนี่มันจะมีสัดส่วนมากน้อย ใครนำใครต่ออย่างนี้พอพอมองเห็นภาพไหมครับตอนนี้
ผมไม่ได้ชำนาญด้านการเมืองพอที่จะวิเคราะห์นะแต่ผมมองว่า ดูไปดูมาผมดูแล้ว <laughs> ท่านพลเอกประวิตรประวิตรนี่มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นี่ก็หวังว่าท่านจะท่านจะท่านจะดูนโยบายที่ที่ที่ผมได้ฟังมาจากปากท่านเองว่าท่านจะทำงานเพื่อประชาชนเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็แล้วก็นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ผมกับหม่อมหม่อมหม่อมหลวงกรเนี่ยมาคิดมาอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะหวังว่าคงจะได้มีโอกาสนำไปนำไปใช้ไม่มากก็น้อย
ครับอย่างนี้ต้องไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่ไม่จำเป็นหรอกแต่ผมว่า
สนุกแน่นอนเลยครับ
ผมว่าอย่างนี้คือ
ถ้าถ้าถ้าคุณประวิตรเป็นนายกแล้วเอ่อเอ่อท่านรัฐมนตรีไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานนี่ผมว่างานนี้สนุกได้ดีเบตกันอุตลุดได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันมากมายเลยวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากครับ
เออ ยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับ